ครับ สวัสดีครับ วันนี้กองบรรณาธิการมหานครข่าวมาทำคลิปในงานแต่งที่กุ๊กกิ๊กน่ารักเป็นอย่างยิ่ง โดยงานแต่งครั้งนี้ เจ้าบ่าวชื่อนายสุวิทย์จันหีบ หรือคุณเอ็มเป็นประธานสมาคมกู้ภัยอมรินทร์ใต้ จังหวัดลำพูน อายุ 32 ปี ส่วนเจ้าสาวชื่อนางสาวภัทรานิชชิจู หรือคุณรจนาอายุ 45 ปี ทั้งสองทำงานเป็นอาสาสมัครสมาคมกู้ภัยอมรินทร์ใต้ จุดดอยติ จังหวัดลำพูน ได้เข้าพิธีแต่งงานเมื่อวันที่ 21 มกราคม 2567 ที่ผ่านมานี้เอง ณ บ้านสวนกนกการ ตำบลอุโมงค์ อำเภอเมืองจังหวัดลำพูน ซึ่งงานแต่งก็เป็นปกติธรรมดาต้องมีประตูเงินประตูทอง แต่ให้สังเกตเครื่องกั้นของเพื่อนเจ้าสาวที่นำกระบองไฟฟ้ามาเป็นที่กั้น แล้วเพื่อนเจ้าสาวก็เช็คความฟิตของเจ้าบ่าวว่าแข็งแรงดีไหม โดยให้ลงไปวิดพื้น เจ้าบ่าวก็วิดพื้น แสดงความแข็งแรง แต่กว่าจะถึงเจ้าสาวได้ยังต้องผ่านประตูเงินประตูทองอีกชั้นหนึ่ง โดยให้เจ้าบ่าวแล้วก็เพื่อนเจ้าบ่าวทดลองเต้น ต่อมาเป็นจุดไฮไลท์ของงานโดยคู่บ่าวสาวต้องเดินลอดซุ้มกระบองไฟฟ้านะครับ ตามภาพ หลายคนอาจจะสงสัยว่าทำไมต้องเดินลอดซุ้มกระบองไฟฟ้า เหตุก็เพราะว่าทั้งคู่เนี่ยเขาทำงานเป็นอาสาสมัครกู้ภัยนะครับ ตอนกลางค่ำกลางคืนเนี่ยเมื่อออกไปปฏิบัติหน้าที่ต้องมีการอำนวยการจราจรก็จะใช้กระบองไฟฟ้าในการอำนวยการจราจร เพราะว่าถ้ากลางคืนมันมืดนะฮะหากไม่มีแสงสว่างไม่มีกระบองไฟฟ้าแล้วเนี่ยอาจจะก่อให้เกิดอุบัติเหตุซ้ำซ้อน และอีกหนึ่งกิจกรรมนะครับ ซึ่งถ้าใครไปงานแต่งเนี่ยคู่บ่าวสาวเนี่ยเขามักจะนิยมโยนช่อดอกไม้ แล้วก็คนในงานที่ไปร่วมงานเนี่ยก็จะไปยืนเพื่อที่จะกระโดดแข่งกันเพื่อที่จะรับช่อดอกไม้ เพื่อเป็นสัญลักษณ์ว่าเมื่อได้ช่อดอกไม้เนี่ยเขาก็จะได้แต่งงานเป็นคู่ต่อไป แต่ว่างานนี้มันจะพิเศษน้อยกว่านั้นไปไม่ได้ เพราะมันเป็นงานแต่งงานของอาสาสมัครกู้ภัยนะครับ ซึ่งเขาใช้กระเป๋ายานะครับ กระเป๋ายาที่ใช้บรรจุยาเพื่อไปช่วยปฐมพยาบาลช่วยเหลือในยามกู้ภัยเนี่ยเอามาโยนนะครับ ดูภาพบรรยากาศนะครับนะคนที่มาร่วมงานก็กระโดดแย่งกัน แล้วก็กระเป๋าก็ไปตกกาพ่อหนุ่มคนหนึ่งนะเดี๋ยวก็คงจะมีข่าวว่าพ่อหนุ่มคนนี้ได้เข้าสู่ประตูวิวาห์เป็นคนต่อไป